มาเด้อจ้า มื้อนี้จะพามากินกาแฟค่ะ ผู้ใดยังบ่ทันกินกาแฟกินโกโก้ก็มาเด้อค่ะ มื้อนี้เราจะมากินกาแฟกินโกโก้กันเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบูมโกโก้เนาะค่ะ เราก็จะใส่กาแฟลงไปก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดเวียกกัน ก่อนอื่นเราใส่ไปเลยค่ะ เช้านี้เรายังบ่ทันกินเนาะ มื้อนี้จัดไปสัก 3 ช้อนชาก็พอละ เติมลงไปค่ะ กาแฟดำ คันผู้ใดยังบ่ทันมีกาแฟดำที่ชื่นชอบ ก็สามารถกดอยู่ตะกร้าได้เลยเนาะค่ะ เราจะแปะกาแฟดำไว้ให้เนาะค่ะ แล้วก็โกโก้ ก็จะมีหลายแบบ บูมก็มีเนาะค่ะ คันผู้ใดสนใจบูมก็กดบูม ผู้ใดสนใจโกโก้เฮานี่ก็กดโกโก้เนาะค่ะ หรือผู้ใดสนใจกาแฟดำยี่ห้ออื่นก็สามารถกดได้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ทางล่างเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยมื้อนี้เราจะมาดื่มคือเก่าล่ะค่ะ เราจะมาดื่มบูมเนาะเฮาเนาะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ มื้อนี้เฮาบ่มีเม็ดเจียเนาะค่ะ เฮาบ่ได้แช่ไว้ เวลาเร่งรีบเฮาก็จัดไปเนาะค่ะ ตัวนี้ก็จะมีใยอาหารคือกันเนาะค่ะ บูมโกโก้เฮา ตัวนี้ก็จะมีใยอาหาร จัดไปเลยค่ะ กดปุ่มค่ะ เรียบร้อยเนาะค่ะ สำหรับเครื่องดื่มอร่อยๆ ของเฮา หอมเข้มข้นค่ะ มันเข้มไปก็สามารถเติมน้ำได้เนาะค่ะ ใส่ลงไป โกโก้ตัวนี้จะชงได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นเด้อค่ะ ตัวนี้จะเป็นโกโก้เพื่อสุขภาพ โกโก้บ่มีน้ำตาลเนาะค่ะ ตัวนี้เป็นบูมโกโก้ ส่วนนี้ก็จะเป็นรูมคอฟฟี่เนาะค่ะ ผู้ใดสนใจรูมก็สามารถจัดรูม แต่เมื่อวานเราจัดรูมไปแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้เราก็จะมาดื่มกาแฟดำกับโกโก้เนาะค่ะ บูมโกโก้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เด้อค่ะ ผู้ใดสนใจ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ มาจ้ะ โอ้ย กาแฟครับ กาแฟ สิกินยากแหน่จักหน่อยเนาะ เฮาไปเฮ็ดแข้วมา แข้วบ่ดี อันนี้ก็สิได้รสชาติเข้มข้นเนาะค่ะ เข้มข้นของเครื่องดื่มมอคค่าเฮาเนาะค่ะ เฮาก็สามารถผสมผสานกันได้ หลังจากที่เฮาผสมผสานกันออกมา เฮาก็จะได้เป็นเครื่องดื่มที่แสนอร่อย มากด้วยประโยชน์เนาะค่ะ แป๊บหนึ่ง นี่กินยากใส่ตัวนี้นะ กระเด็น จะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะค่ะ เฮามีหลายแบบหลายโกโก้หลายแบบหลายอย่างเนาะค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ทางล่างเนาะค่ะ ส่วนผู้ใดสนใจกาแฟหรือโกโก้เนาะค่ะ ก็จะมีแปะลิงก์ไว้ให้ทางล่าง สนใจอันใดก็เลือกหาเลือกซื้อกันได้เลยเนาะค่ะ แปะลิงก์ไว้ให้ มีแต่แบบแซ่บๆหอมๆเนาะค่ะ โกโก้เนี่ยก็เข้มข้น กาแฟนี่ก็หอมอร่อย อร่อยไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงกินได้กินดีเนาะ เรียบร้อย สะดวกสบายเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดอยากจะกินบูม นี่จะเป็นรูมคอฟฟี่ก็ได้ บูมโกโก้ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้จะสามารถชงได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นเนาะค่ะ